อยู่ด้านนี้ก่อนนะคะ อาจจะเกิดการสับสนเพราะว่าเห็นประรำพิธีอาจจะสับสนนิดนึงเรานี้เราจะมีการประกวดสองส่วนนะคะ
กระผมนาวาโทนุกูลพงษ์สุวรรณหัวหน้าโครงการประกวดหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองบ้านดอนศาลเจ้าหมู่สิบสามได้นำชาวบ้านหมู่บ้านดอนศาลเจ้าหมู่สิบสามมารอรับการประกวดบัดนี้พร้อมแล้วครับ
สำหรับรถม้านะคะแล้วก็วัวนะคะที่ท่านหัวหน้าโครงการนาวาโทนุกูลพงษ์สุวรรณนะคะได้นำขบวนมานะคะเป็นของนายสายันเขียวพลายนะคะอยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดหมู่สิบสามนะคะซึ่งเป็นรถม้าในหมู่บ้านนี่เองนะคะ จัดเต็มด้วยค่ะ เรียนเชิญท่านที่นั่งนะคะถือกิจอย่างความปลาบปลื้มภาคภูมิใจให้กับ
พบบุญธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ในฐานะรองผู้อำนวยการ รักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุพรรณบุรีฝ่ายพลเรือน ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ว่าที่ร้อยตรีสุพิพัฒน์รองพาณิชย์ในนามของผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุพรรณบุรีคือเรื่องยุทธศาสตร์ในการพัฒนาทั้งเรื่องการท่องเที่ยวการศึกษาและการกีฬาเพราะพื้นที่ของตำบลบ่อสุพรรณส่วนใหญ่แล้ว
ให้ดูวิดิทัศน์หมู่บ้าน บ้านดอนศาลเจ้าว่าผลงานการปฏิบัติหน้าที่ ของ
หนึ่งสองรูปนะคะ
ในการตรวจวันนี้นะคะเราจะมีการตรวจสองส่วนด้วยกันนะคะส่วนแรกตรวจรายกระทรวงก่อนนะคะและที่บริเวณภาคสนามจะมีเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาอย่างที่ท่านเลขาได้แจ้งนำเรียน
โครงการนี้ทำมาได้ทำแล้ว ถามว่า คนยากจนไม่มีหนี้ไม่มีสินมีครับ ทางธกสท่านทางท่านสำนักงานใหญ่
นะครับสิ่งที่คุณเข้ามาก่อนแล้วเดี๋ยวเราลองดูว่า เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน เรามีอยู่คนหนึ่งเคยติดยาเสพติด นะครับเนี่ยเราก็เลยตัดปัญหาเลย คุณผ่อนรถไถ
เฉพาะของเรา
แล้วก็ใช้
ไม่ให้ไปไปไป
มันจะไปปิดจมูกขึ้นเรียบร้อย
ไม่ได้เคยใช้กันไหมลูก ได้ได้ใช้ไหมลูกได้ใช้ไหมที่บ้านได้ใช้ไหมลูก เราใช้ทำอะไรลูก
ขออนุญาตท่านกดไลค์ให้หน่อยนะคะขอทุกคนเลยนะคะ
ถอยเลยถอยเลย
ต้องใช้คนในการดูแลปฏิบัติบำรุง
ก็จะมีกลุ่มค่อนข้างจะเยอะที่สุด อชรบ
ขออนุญาตเรียนท่านกรรมการนิดนึงนะครับท่านกรรมการคือเผอิญผู้ใหญ่เนี่ย ท่านเดินทางไปกับประธาน ผมประทับ
ในขณะนี้ชุดชลบเริ่ม นำเข้าไปเพื่อที่จะรายงานตัวต่อท่านประธาน
นิ่ง ยืน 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 ยืนเตรียมยิง
รู้สึกจะหมดนะฮะเสียง ก๊อกสุดท้ายจริงๆสุดท้าย
นั่งสูง เตรียมยิง เลิกยิง นั่งคุกเข่า เตรียมยิง เลิกยิง ราบนั่งราบเตรียมยิง เลิกยิง นอน เตรียมยิง เริ่มยิง เรียบเอา ต่อไปเป็นท่ายิงฉับพลันนะครับ เตรียมใช้เอา ยืนยิงฉับพลันด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังยิง นั่งยิงฉับพลัน ด้านหน้าด้านซ้าย ด้านขวาด้านหลังยิง เรียบเอา ตรงกลางเป็นหลัก
ขอเสียงดังๆเร็ว
ระยะ แถว
โอ้ย สามีใครเว้ยกำลังใจไม่รู้ลูกใครผัวใครละ
นี่แหละ คืนนี้แหละ
คืนนี้จัดเต็ม
นะฮะนะครับตอนนี้
หนึ่งหกหกเก้า ไฟลุกลามไม่ไหวแล้วโทรเรียกดับเพลิง หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้า
ชนไปนะครับเพื่อเปิดทางเปิดทางให้ทีมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเข้าในที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุดด้วยความรวดเร็วนะครับท่านมาแล้วครับรถดับเพลิงมาแล้วกันคนไว้แล้วนะครับ ความรวดเร็วที่สุดนะครับ ก่อนที่รถพยาบาลจะมาถึงนะครับเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ช่วยรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเราก็ปั๊มจนกว่าเจ้าหน้าที่มาถึงตอนนี้เจ้าหน้าที่มาถึงแล้วนะครับ เย็นดีว่างั้น
เย็นดีฮะ
แหม หันไปทางศาลเจ้าหน่อยครับลูกพี่
เออทางนี้ร้อนฮะทางนี้ร้อน
กรรมการไม่ร้อนฮะ อะไรเค้กใช่ไหม นะฮะฟาร์มมีแล้วพริกมีแล้วนะฮะ ไก่ก็มีแล้วใช่ไหมฮะนะครับอ่าครับตอนนี้เจ้าหน้าที่สามารถที่จะควบคุมเพลิงได้แล้วนะฮะแหม สวยสดงดงามนะครับ
ขออนุญาตนะคะ แบ่งมาด้านนี้บ้างค่ะ แบ่งมาด้านนี้บ้างค่ะ
ดอนศาลเจ้าของเรานะครับให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปท้ายนี้ผมขอปิดนะครับการประกวดหมู่บ้านอพปดอนศาลเจ้าหมู่ที่สิบสามตำบลบ่อสุพรรณอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีณบัดนี้และก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอบคุณครับ